สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหญิงดาพาชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ ตอนนี้บอสถึงมือหมอเรียบร้อยแล้วนะครับ หมอให้แอดมิด1 คืนนะครับ อาการ ไม่น่าเป็นห่วงนะครับ
ยังไม่ทันถ่ายรูปกับ FC เลย
ถ้าถ่าย วันนี้ FC เป็นห่วง
เปิดวงไว้ เปิดวงไว้
ขอบคุณคุณหมอนะครับ โรงพยาบาลราชพฤกษ์นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ ตอนนี้บอส หมอให้น้ำเกลือแล้วก็ฉีดยา ให้นอนพักผ่อนนะครับ เสียงดังไม่ได้นะครับ กลัวบอสตื่น นี่แหละพี่น้อง โหมงานหนักพักผ่อนบ่เพียงพอนะครับ แต่ตอนนี้อาการ